พี่เขยของพี่ฉัตรดาวอายุหกสิบปี อยู่ๆอะค่ะเขาเป็นไตไตเสื่อมนะคะไตเสื่อมไต อะไรนะไตเสื่อมไตบวม นะคะแล้วก็มีก้อนที่ไตสามจุดเป็นสีดำๆนะคะเสร็จแล้วไปตรวจอะค่ะ หมอบอกว่า ต้องเหมือนต้องเอาออกอะค่ะต้องไปผ่าเอาออกนะคะต้องมีการแบบสวนสวนเข้าไปตรงเขาเรียกว่าอะไรนะตรง อวัยวะผู้ชายอะค่ะสวนเข้าไปอะค่ะนะคะเพื่อที่จะไปทำการ คือตอนตรวจเขาก็ทำแบบนั้นแล้วตอนผ่าเขาต้องทำแบบนั้นใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ปรากฏว่า พี่เขยของพี่ฉัตรดาวอะค่ะอันนี้มาเล่าซ้ำนะคะพี่เขยของพี่ฉัตรดาวอะค่ะ เคยกินชาเรามาละประมาณหลายเดือนแต่กินกินหยุดหยุดเพราะเขาไม่มีความเชื่อไม่มีความเชื่อถือแบบเขาไม่เชื่อมั่นเลยเขาก็กินไม่กินนะคะคือกินแล้วก็เลิกกินอะไรอย่างเงี้ยจนมาวันหนึ่งอะค่ะ อยู่ๆเขาไปตรวจพบว่าเขาเป็นไต เป็นไตเป็นไตเสื่อมไตบวมนะคะเสร็จแล้วก็มีก้อนในไตสามก้อนทีนี้ค่ะ พอไปตรวจมารอบนี้ พี่ฉัตรดาวก็ส่งรายละเอียดของคนที่เคยเป็นไตแล้วพอแล้วมีเม็ดเม็ดเขาเรียกอะไรนะที่มันขับออกมาค่ะ
นิว
ใช่มันเป็นนิ่วในไตอะค่ะ คือ ปรากฏว่า
ที่พี่หนูนามาเล่าเมื่อวาน
ใช่มาเล่าซ้ำเสร็จแล้วค่ะปรากฏว่าพอกินเข้าไปนะคะพอกินเข้าไปเยอะพอรอบนี้ค่ะกินกระทุ้งกินเยอะกินเข้มข้นกินแบบ เข้มๆอ่ะอ่าพี่สาวพี่ฉัตรดาวอะค่ะ บังคับให้พี่เขยกินเข้มๆชงให้กินเลยค่ะกินเข้มๆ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 กินจนถึงวันที่จะต้องไปก่อนพอตอนกินเข้มๆอะค่ะมันเกิดภาวะกระทุ้งแบบนี้ค่ะจะเล่าให้ฟัง มันเกิดภาวะฉี่แบบ ปวดมากแต่ฉี่ไม่ออกพี่โอ
อืม
ปวดมากปวดตรงนั้นแหละค่ะมากแล้วพยายามเบ่งไงก็ฉี่ไม่ค่อยออก
อืม
แล้วอยู่ๆอะค่ะ พออัดชาเข้มแบบนี้ค่ะอัดอัดอัดอยู่ๆฉี่มาแล้วเหมือนมีก้อนอะไรหลุดมาปังปังปังสามก้อนหลุดล่วงออกไปอะค่ะ
จากจาก
จาก
นี้เลยเหรอ
จากอันนั้นเลยค่ะ
จากพิกาจูเราอ่ะ
จากบิ๊กกาจูเลยค่ะ
อืม
ล่วงลงไปเลยจากบิ๊กออกจากบิ๊กกาจูค่ะ
อืม
สามก้อนเป้งเป้งเป้งแบบอย่างเงี้ยค่ะออกได้ยินเสียงเลยนะคะได้ยินเลยแล้วฉี่โล่งโปร่งสบายค่ะ
เออ
ก็ฉี่แบบโล่งโปร่งสบายนะคะก็ไม่รู้ล่ะว่าอะไรมันหลุดมาอะไรยังไงไม่รู้ไม่เห็นนะคะเพราะมันหลุดออกมาแล้วไม่ทันได้แบบได้ได้ไปเอามาดูทันหรืออะไรยังไงประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ค่ะ ปรากฏว่าพอถึงวันตรวจค่ะหมอค่ะก็จะต้อง แย่ตรวจบิ๊กจูนะคะผลปรากฏว่าอ๋อเขาเรียกท่อปัสสาวะนั่นไงเห็นไหมคือเราพูดเพื่อให้ผู้รู้ค่ะมาพูดให้มันถูกนะคะองคชาตนะคะพูดเอออะไรท่อปัสสาวะก็ได้องคชาตก็ได้เอาที่ว่าพอหมอตรวจรอบนี้คุณฟังนะคะอีก้อนสามก้อนนั้นหายไปค่ะ อีก้อนสามก้อนนั้นหาไม่เจอค่ะไม่มีแล้วค่ะ ฟังนะคะหมอยังงงว่าก้อนสามก้อนนั้นหายไปไหนเพราะมันเป็นก้อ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 นสามก้อนแล้วเป็นจุดสีดำหมดเลย นะคะที่ที่หมอเขาเอ็กซเรย์นะคะเสร็จแล้วหมอเขาก็เลยไปไปไป ดูซ้ำนะคะปรากฏว่าไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วแล้วภาวะไตอักเสบหรือว่าไต ภาวะไตอักเสบเนาะแต่แต่ไตไตเสื่อมยังเสื่อมเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นมานานเนาะสะสมแต่อาการไตบวมไตบวมน้ำไตอักเสบดีขึ้นไม่บวมและไม่อักเสบค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องเนาะที่เป็นการมาแบ่งปันเพราะอะไรคะเพราะต่อไปนี้ถ้าเราเจอคนที่เขามีอาการแบบนี้เราสามารถส่งเคสตัวเป็นๆตัวจริงๆเสียงจริงไปให้เขาและให้เขาได้คุยกันนะคะเพราะพี่ฉัตรดาวก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเคสนี้อย่างชัดเจนเพราะมีใบตรวจมีทุกอย่างชัดเจนนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้กินอะไรนอกจากชาเรานะคะอะไรที่ซื้อมาแพงๆๆๆๆนั้นก็คือไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะเพราะว่ายิ่งกินยิ่งปวดนะคะไม่ไม่ไม่ทำให้ดีขึ้นน่าจะประมาณนั้นก็เลยมากินชาของเราอย่างเดียวแต่กินแบบกินแบบเข้มข้นกระทุ้งเลยนะคะอัน